คนวันนี้เราจะมารีวิวที่ ถมที่ใหม่นะทุกคน นี่ครับ คือความ ที่ถมที่จะปลูกบ้าน ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือที่บ้านนะทุกคน อันนี้คือบ้านหลังเดิมที่อยู่ อันนี้คือที่ถมใหม่คือจะปลูกใหม่หมดเลย เพราะอันนี้คือบ้านของน้องสาวนะ ก็การปลูกบ้านก็น่าจะอยู่ประมาณอาทิตย์หน้า ไม่อาทิตย์หน้าดิ ปีหน้าหรือเดือนหน้านี่แหละ น่าจะสิ้นปีหน้านะ ถึงจะปลูก ถ้าปลูกบ้านยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ใหม่อีกรอบนึงนะทุกคน อันนี้คือคอกวัว คอกวัวที่บ้านเรา แถวบ้านนะ คือฟาร์มวัวเจ้าของวัวไม่อยู่ ไม่สามารถเข้าไปรีวิวได้ ถ้าเจ้าของวัวมาเมื่อไหร่จะมารีวิวให้ฟังรีวิวให้ดูนะทุกคน อันนี้คือป่ารัก นู่นคือบ้านญาติเรา คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร เห็นเสียงนี้ไม่ต้องถามว่าเป็นอะไร เออคือผมไม่ค่อยสบายอยู่แล้ว ก็เลยจะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆดูหน่อย เพราะว่าหาการทำคลิปมัน ไม่นานแล้วก็ถึงเดือนหรือเปล่าไม่รู้เลย คือไม่ค่อยสบายด้วย แล้วอย่างติดเรื่องการเรียนด้วย อันนี้คือ บ้านนะคน แล้วก็ นี่คือบ้านญาติ จะไปไม่ไกลเท่าไหร่ อันนี้คือ ที่ทำกำลังปลูกบ้าน ก็คลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะทุกคน ก็อย่าถือสาเลยเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นให้ เดี๋ยวถ้าสงกรานต์หรือปีใหม่ ถ้าสงกรานต์ยังไม่ปลูกบ้านเดี๋ยวก็จะมาถ่ายนะ จะชวนเด็กๆน้องๆมาแลกซ่อนแอบกันที่แถวๆนี้แหละ ก็ คลิปนี้อาจจะ ไม่มีสาระหรืออะไรเลยก็ได้ คือ มาถ่ายแล้วช่วงนี้มันแล้วตอนนี้มาถ่ายตอนเย็นด้วย เพราะว่า เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่าย บางทีอาจจะทำงานบ้าน บางทีอาจจะเออทำกันบ้านทำกันบ้านเสร็จแล้วก็มืดนอน ดูหนังนอนเฉยๆ นอนเล่น เพราะว่ากลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ถ่าย บางทีอาจจะถ่ายถ้าโรงเรียนปิดผมบางทีอาจจะถ่ายตอนเช้าหรือตอนบ่ายก็เนี่ย อย่างนี้ ช่วงเช้าที่อาจจะมีเด็กมาถ่ายด้วย เพราะว่าโรงเรียนไม่ปิดโรงเรียนปิดกันหมด ก็ อันนี้คือถ่ายของมาฝากไว้นะที่ถ่ายที่เนี่ย กำลังรอที่เขามาถ่ายอยู่ อันนี้คือทุ่งทุ่งนาแถวบ้านนะ นาญาติแถวบ้าน ก็ ก็สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และฝากช่องผมนะครับ เจ๋งพาทัวร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันหลังนะครับ